ขั้นตอนการเสร็จแล้วนี่ค่ะ เห็ดปวก นี่เห็ดละโงก ไข่เห็ดละโงก กินบ่ทันได้ มันฮ้อน แกงกินเล่น
สิลวกลิ้น
เห็ดละโงกหลาย น้องว่าซ้อ
อุดร
อันนี้เห็ดละโงก อันนี้เห็ดปวก แซ่บแซ่บหอม กินบ่ทันได้คัก มันลวกลิ้น
ทางเมืองนอกคือสิอยากอยู่ดอก
เห็ดปวกว่าเนาะ เห็ดปวก เห็ดปวกตาบ ไปพ้ออยู่ 10 ดอกเรียงกันละไส้
ใกล้
หวาน ฮ้อน แกงฮ้อนจบทันได้ นี่ ไข่เห็ดละโงก ไข่เห็ดละโงก หอม ส้มๆ ไอ้มอยจักหน่อย มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากิน ฮ้อน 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 ฮ้อน
เอานี่เนาะ อีกจักคำเตะ เอาอีกจักคำ
ถึงคำเลยเหรอ ฮ้อนแม่ง แกงกินเล่น มันหลายหลาย อัดตู้เย็นไว้ นี่ไข่เห็ดละโงก แซ่บแซ่บ สิกินทั้งขามันอยู่ที่นี่ ฮ้อน ยำบ่ได้ ฮ้อนแฮง
ลาพี่น้องแน่เด้อ ยามจบ
นี่ไข่เห็ดละโงก หวานยำปุดปุด
เอานี่เนาะ
ถ้ามีลาพี่น้อง ตั้งใจกินก็ได้บัดนี้เด้อ
ขอบคุณ
มันฮ้อน ขอบคุณหลายๆ ที่ผู้ใดมากดเบิ่งกดหยัง เดี๋ยวยายเหลี่ยมสิแกงเห็ดเผิ้งสู่เบิ่งมื้ออื่นเด้อ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งเหลียง พุ้นน่ะ ไข่เห็ดละโงก ไข่เห็ดปวก เห็ดปวกหวานหวานเด้อ เห็ดปวกตาบ มากิน ผู้ใดอยากกิน ส่งเข้ามาหลายๆ ส่งกดไลค์เข้ามาหลายๆ เด้อ ยามสิส่งไปให้เลย สิส่งไปกินเลย เต็มตู้เย็นอยู่ ทางบอกที่อยู่มานี่ สิได้กินเลย เอาแค่นี้ล่ะพี่น้อง